ทำงานรายละเอียดนี่นะไอ้นั่นไอ้นี่นะ เออ
ที่ภาคใต้และพลเอกเฉลิมชัย สิทธิศาสตร์ องคมนตรี
การร่วมพิธีนะครับสำหรับผู้ที่ท่านที่อยู่รายรอบ โครงการพระราชวังสำนักงานองคมนตรีกรมกิจการก็ได้ร่วมต้อนรับองคมนตรี
ผมนายบุริรัตน์ พรหมบุรีรองผู้อำนวยการสำนักงานยุติธรรมครับ ผมนายศิลปชัยเรือนสูงนายอำเภอสวีครับ นายเจษฎาเสมอสิทธิ์กำนันตำบลเขาค่ายครับ ผมนายเทพศักดิ์ถนอมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาค่ายครับ พอแล้วนะพอแล้วนะโอเคสวัสดีทุกคนนะครับครับสวัสดีทุกคนครับครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนครับ ครับ
สวัสดีครับเรียนพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานอนุชัย สิทธิศาสตร์ องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ในโอกาสลงพื้นที่ตำบลเขาค่ายของประชาชนชาวชุมพรนะครับกระผมวงศ์วัฒนามัชฌิมสถิตพิธีกรซึ่งได้รับมอบหมายเชิญนายธีระอนันตเสรีวิทยาผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรกล่าวต้อนรับองคมนตรีและคณะจากนั้นจะได้เรียนเชิญนะครับ
ศาสตร์องคมนตรี และคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่ภาคใต้ทุกท่าน กับผมนายธีระอนันตเสรีวิทยา ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านองคมนตรีและคณะ ได้พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชุมพรมีพื้นที่ หกพัน ค่าประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท ในทางภูมิศาสตร์จังหวัดชุมพรตั้งอยู่บนสุดของภาคใต้ ทั้งปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระราชทานโครงการพัฒนาพื้นที่โครงการ แยกเป็นด้านแหล่งน้ำสารหนึ่งโครงการคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ด้านสวัสดิ และกรุณามอบนโยบายแนวทางปฏิบัติต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอาคารอาบน้ำคลองดินแดง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้า บ้านเขาหลัก ตำบลเขาค่ายอำเภอสวีจังหวัดชุมพรขอพระราชทานโครงการก่อสร้างทำนบดินจากนั้นสำนักงานกปรได้มีหนังสือถึงกรมชลประทานกรมชลประทานได้มอบหมายให้ทางสำนักงานชลประทานที่สี่ได้ทำการ จากนั้นมาในถัดมาหนึ่งปีนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ทำนบดินพร้อมกับระบบท่อส่งน้ำในระยะที่หนึ่ง จากนั้นมาอีกหนึ่งปีนะครับปี สองพัน น้ำ ห้าสิบ เมตรสามารถเก็บกักน้ำ ได้ทั้งสิ้น สามหมื่น ลูกบาศก์เมตร มีอาคารชลประทานเป็นอาคารอาบน้ำเป็นท่อขนาด สาม เมตรคูณสาม เมตรจำนวนสองแถวระบายน้ำออกด้านท้าย ในการระบายน้ำออกด้านท้ายนั้นก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ครอบครัว เชิญครับ กลุ่มของกลุ่มผู้ใช้น้ำโดยมีนายสุพันธ์ดีถนัดเป็นประธานกลุ่ม ร่วมบริหารจัดการ แหล่งน้ำนี้ร่วมกับชลประทานมีการประชุมกลุ่มนะครับในเจ็ดปีหลังจากที่ดำเนินการสร้างเสร็จผลผลิตที่ได้ก็จะมีพืชไร่นะครับช่วงหน้าน้ำเนี่ยน้ำจะขึ้นมาสูงถึงตัวด้านท้ายแล้วเกิดการแบบป้องกันตลิ่งในส่วนนี้เป็นลักษณะของงานแก่ช่วงเวลาในการใช้ถึงจะพอเพียงครับ
คือเรียนท่านนี้เลยครับ น้ำสามหมื่นแต่แรกเลย ตอนมีน้ำมานะครับแล้วก็ส่งให้เรื่อยๆแม้ตั้งตอนหน้าฝนที่ช่วงระยะขาดน้ำถ้าเผื่อในลำน้ำเนี่ยยังมีน้ำไหลมาเนี่ยเราสามารถจะส่งเข้าท่อให้เขาได้เลย ส่วนหนึ่งไอ้น้ำสามหมื่นกว่าเนี่ยเป็นน้ำสำรองสำหรับเวลาขาดแคลนนั่นเองครับ ตัวหลักไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่อัดทดน้ำเพื่อจะส่งน้ำ ให้เข้ากับพื้นที่ชาวบ้าน นะครับได้ทำการเกษตร ยกระดับน้ำขึ้นมา
เราก่อสร้างในปี ขออนุญาตครับ
พื้นที่เนี่ยห้าตารางกิโลเมตรเนี่ย
ห้าตารางกิโลเมตรเป็น watershed เป็นพื้นที่รับรับน้ำฝน
รับน้ำอยู่ในเขตป่า
แต่พื้นที่น้ำท่วม
เขตอะไร
เท่านี้
นั่นเด็กเขตป่าใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับอันนี้เป็นพื้นที่น้ำฝนเป็นเขตป่าครับ
เขตป่าทั้งหมดถูกไหมครับ
แต่ไม่ใช่เป็นพื้นที่น้ำท่วมนะพื้นที่น้ำท่วมอยู่แค่ตรงสีเขียวนี่ ประธานกลุ่มนะครับก็ในอนาคตเนี่ยก็จะติดมิเตอร์ในอนาคต นะครับเพื่อเป็นการบริหารจัดการในในการใช้น้ำต่อไป
ก็นำมาถึงจุดที่เราว่าน้ำพอไม่พอคือ
คืออุปโภคบริโภคและทำการเกษตรนะครับแล้วก็ อาจจะทางท่านผู้ในการสำนักเก็บเป็นสำรองไว้ อีกช่วงหนึ่งครับ
ถูกไหมถ้าท่านยังไม่มีแผนก็ต้องไปคิดต่อว่าจะทำยังไงหรือไม่ใช่ให้เขาว่าทำเอง แต่เหมือนเหมือนกับที่ที่ที่คุยกับท่านพี่ฉุยเนี่ยแต่ยัง ที่เขาทำเองที่ที่ นครราชสีมาอย่างเงี้ย ก็ไปเสริมคันขึ้นมาเองสุดท้ายก็ ก็แตก พอแตกพวกก็กลายว่าไอ้เรา เราออกแบบไว้ไม่ดีแต่จริงแล้วเข้ามาต่อยอดโดยที่ไม่มีหลักวิชาการ ถูกไหมแต่มันไม่ถูกต้องไงที่ผมพูดเนี่ย แต่มันก็กลายว่าเป็นโจมตีว่าไอ้โครงการพระราชดำริ ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วม ในอนาคตอย่างเงี้ย คือต้องคิดให้รอบคอบนะความเห็นผมนะ แต่ท่านก็ต้องไปนั่งคิดกันต่อแล้วว่าทำยังไง นะครับ
ครับขอบพระคุณนะครับและลำดับนี้นะครับขอเรียนขอเรียน
หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น จิตอาสานะครับแล้วก็พี่น้องประชาชน ในอำเภอชวีจังหวัดชุมพรทุกท่านนะครับ ก็ผมขอกล่าวสวัสดีกับทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมพร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีอีกท่านหนึ่งนะครับในฐานะที่เป็นประธานและรองประธาน อนุกรรมการในการติดตามและขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริ ในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้ก็มีความยินดีที่ได้ลงมาที่จังหวัดทรงพระราชทานให้กับพวกเรา ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็มาถึงในรัชกาลที่สิบในปัจจุบัน เห็นว่าทุกพระองค์ นะครับพระองค์ท่าน คิดอย่างเดียวว่าจะทำอย่างไร ให้พี่น้องประชาชนมีความสุข นะครับมีความสุขเพราะฉะนั้น ท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะกรรมการในการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ด้วยพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่สิบในปัจจุบัน พระองค์ท่านมีความห่วงใยว่า โครงการพระราชดำริที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงพระราชทานเอาไว้นั้น ยังคงเป็นประโยชน์ นะครับสามารถสามารถใช้ งานตามพระราช พระราชดำริที่ทรงพระราชทานไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือยัง นะครับนั่นคือประการแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มาติดตามเพื่อมาดูว่าโครงการพระราชดำริในพื้นที่ ภาคใต้ทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดได้มีพระราชกระแสก็คือ สิ่งที่ทรงพระราชทานไว้ครับอันนี้คือประการแรกนะครับประการที่สอง ตามพระราชดำริที่ทรงพระราชทานไว้ เห็นว่าที่นี่ นะครับพวกเราเห็นว่า สิ่งต่างๆที่พวกเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับทุกอย่างนะครับอันนี้คือคือพระราชพระราชประสงค์ นะครับของรัชกาลที่ท่านต้องดูความสมดุล ท่านทำเกษตรไม่มีน้ำท่านก็ทำไม่ได้ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงรับสั่งว่าน้ำคือชีวิตการรักษาระบบนิเวศนะครับเพราะถ้าไม่นะครับก็ก็ฝากพวกเราไปด้วยนะครับก็
พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระดำริบ้านเขาหลักหมู่ที่ห้าตำบลเขาค่ายอำเภอสวีจังหวัดชุมพรตามสมควรนะครับโดยมีท่านธีระอนันตเสรีวิทยาผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับและผู้แทนจากกรมชลประทานนะครับได้ ร่วมเยี่ยมชมดูสภาพพื้นที่ตามสมควรครับ
ทำอะไรจิตอาสา นั่นเด็กแล้วเวลาช่วยจิตอาสาเนี่ยทำอะไร เก็บขยะโอ้เก่งมาก เก่งมากนะ ให้กำลังใจนะครับเนี่ยจิตอาสาเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวปรารถนาเลยถ้าทุกคนมีจิตอาสาเนี่ย สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับสมบูรณ์ทุกอย่าง ขอให้ช่วยกันนะช่วยกัน นะครับ สร้างความรักความสามัคคีอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุก นะครับนี่คือสถาบันนะสถาบัน ที่ที่พวกเราต้องช่วยกันรักษาไว้นะครับก็ฝากพวกเราด้วยนะ ข้างหลังเดี๋ยวไปเยี่ยมข้างหลังหน่อยเดี๋ยวน้อยใจถ้าไม่มีมีเนี่ยของเรานะ เราสามารถคุมโควิดได้ได้หมดเลยเนี่ยเนี่ยนี่คือสุดยอดเนี่ยสุดยอดทุกคนให้กำลังใจหมดเลยนะ คนทั้งประเทศชมเชย นะ ขอให้ให้ช่วยกันนะดูแล เนี่ยพี่น้องประชาชนเป็นญาติเราอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วนะ ในหมู่บ้านอะไรต่างๆก็เข้าใจนะ ผมเป็นเด็กก็แต่ก่อนก็ไม่ไม่ไม่มีอ่ะใช่ไหมมีแต่สถานีอะไรอนามัย อนามัยอนามัยแต่ทุกวัน วันนี้ก็เป็นอะไรรพสต ผมป้าตำบลนะ ก่อนจะเป็นโรงพยาบาล เราก็พัฒนาเนี่ยบ้านเราเนี่ยดีที่สุดเลย นะเรื่องเนี่ย คนก็จะดีกว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ยเนี่ย เขาบอกว่าคนจะตายเกินร้อยหมดแล้วที่เป็นคนพื้นที่นี้หมดเลยป่ะ แล้วโครงการนี้ดีน้ำรักษาป่าใช่ไหมผสมผสานกันไปที่ผมพูดอ่ะ คืออย่าเอาอย่างหนึ่งอย่างใดจนเกินเลย พอเกินเลยเนี่ยมันมันพังหมดเลย ใช่ไหมถ้าท่านท่านเอาแต่น้ำท่านเอาแต่ปลูกแต่ว่าทำลายป่าเงี้ยมันก็ไม่ได้ นะ สำคัญมากนะ ใครใครจะไปคิดอ่ะว่าเขาฝนตกจากเขาลงทะเลหมดอ่ะ น้ำมาเร็วไปเร็ว เด็กอยากพูดแล้ว
กว่าที่เราคำนวณไว้อีกน้ำดีมากครับ
คือสภาพป่าตอนบนเหมือนตรงนี้เหมือนแท้งครับนะครับเหมือนเหมือนโอ่งน้ำที่มีความจุสามหมื่นลูกบาศก์เมตร แต่ละปุ๊บเราก็ระบายมันมาก ระบบท่อก็สองส่วนส่วนหนึ่งสามกิโลเศษกับสองส่วนก็รวมเป็นแปดกิโลอันนี้กระจายปัญหาการน้ำให้กับพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสวน มีความผสมผสานตั้งแต่พืชผักสวนครัว สวนไม้ผลไม้ผลิต ก็คือครบนะฮะประโยชน์สามอย่างปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างครบ และที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เมื่อกี้ที่ที่ที่ควรจะต้องคิดต่อคือเรื่องน้ำก็เนี้ยพื้นที่ด้านท้ายจะต้องขยายไปอีก เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่จะทำธรรมชาติ ส่วนที่สองก็คือถ้าเรามีสระขนาดใหญ่ใช่ไหมตรงนี้จะมีอยู่สองส่วนนะครับวันนี้ก็มีโครงการหนึ่งที่กระทรวงเกษตรขับเคลื่อนโครงการหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ในตำบล ก็จะมีโครงการนี้ โอกาสที่จะขุดไปเนื่องจากมันจะไปเจอหินชั้นหินและชั้นดานแล้ว และเก็บยาก
มันน่าจะยาก
ครับลูกลูกอันนี้ครับถ้าขุดแล้วติดหน้าผาหมดครับติด
ที่เป็นส่วนใหญ่
ลักษณะ
ต้องระวังกันว่าที่เราออกแบบไว้เนี่ยมันมันรับน้ำแค่นี้ถ้าน้ำสูงขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวลอดใต้ฐานคือไอ้ตัวนี้พังอีก จะไม่ได้ก็
ในนามของพี่น้องประชาชนชาวชุมพรนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดี
เครื่องมือหรือเปล่าท่านท่านเปิดโรงงาน
เชิญที่เครื่องมือเลย